ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ <coughs> ที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะมาคำนวณนะสูตร 2 ตัวล่างตรงๆนะฮะ4ชุดนะครับ ต่อจากงวดที่แล้วให้สมาชิกได้รับชมกันนะสมาชิกนะ ก็ มีสมาชิกขอมาด้วยนะฮะผมก็จะลงให้เลยนะสมาชิกนะงวดที่แล้วนะ หลัก10ได้4กับ6นะฮะหลักหน่วยได้7กับ8นะครับ <coughs> นะครับก็กระโดดขึ้นไปข้างบนนะสมาชิกนะที่6 7ตรงๆเลยนะครับเดี๋ยว วันนี้หลุดขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้นะครับคลิปแรกสูตรแรกในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันสูตรที่2ในคลิปนี้นะสมาชิกนะ สูตรหลัก10ล่างนะฮะ2ตัวมา1ตัวนะครับ <coughs> นะครับก็ สูตร10ล่างนะครับ2ตัวมา1ตัวก็ มาตามนี้งวดที่แล้วนะฮะสมาชิกนะ คือ สูตรเนี้ยจะเป็นสูตร10ล่างตัวเดียวก็คือแถวหน้านะฮะผมมาปรับให้มันเดินต่อนะครับให้มันเป็น2ตัวนะฮะสมาชิกนะ ครับก็จะเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับตัวเดียวงวดที่แล้วได้เลข9นะฮะ นะครับก็มาหลุดผมก็มาปรับให้เป็น2ตัวนะครับเพื่อจะให้สูตรมันเข้านะฮะสำหรับ10ล่าง นะครับก็ดูให้มันจบนะฮะก็จะเป็น นะครับสูตรเก่าทั้ง2สูตรเลยนะฮะ <coughs> ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำสูตรดีๆมาฝากสมาชิกกันด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืม กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือน เกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับคำเตือนมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลที่ผม ลงให้สมาชิกได้รับชมกันไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามนะฮะ ผมคำนวณ มาฝากสมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะฮะ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกนะครับ <coughs> ถูกผิดยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับสมาชิกนะ <coughs> เอามาดูสูตร นะครับสูตร2ตัวล่างตรงๆ4ชุดก่อนนะฮะ งวดที่แล้วนะครับผมเน้นไปที่48กับ68นะฮะ <coughs> นะครับ ก็ งวดที่แล้วนะฮะ หลัก10 4กับ6นะฮะหลักหน่วย7กับ8นะจับคู่ชุดก็ได้4 7 4 8แล้วก็6 7 6 8นะสมาชิกนะก็ กล้องมันเป็นยังไงมันไม่โฟกัสนะสมาชิก นะครับ เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวนะฮะสมาชิกแก้ไขกล้องสักหน่อยนะครับ นะครับกล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับกล้องก็ มือถือนะครับ เอางวดที่แล้วนะครับ ข้างบนนี้ออก2ตัวนะครับ8 6 7นะครับ ก็ข้างบนนี้6 7นะครับ ข้างล่างนี้03นะครับ วันนี้ นะครับเขียนไว้ทั้งข้างบนข้างล่างเพราะว่า ถ้ามันหลุดขึ้นข้างบนนะสมาชิกนะสมาชิกจะได้ จริงๆสูตรมันหลุดนะ <laughs> เอากันจริงๆตรงๆนะสมาชิกนะมันหลุดขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ นี่ฮะ มันเข้าที่67นะครับก็67นะฮะ มันก็ดันขึ้นไปข้างบนนะสมาชิกนะ เข้าคู่ชุด67นี่นะ บนนะฮะงวดนี้ นะครับเขียนกำกับไว้ก่อนนะฮะ นะครับว่ามาบนนะฮะงวดนี้ หลุดขึ้นไปข้างบน นะครับ <coughs> ส่วนข้างล่างนี้หลุดนะครับ ถึงจะหลุดล่างนะครับก็ยังไปขึ้นบนเดี๋ยวผมก็จะทำต่อให้นะสมาชิกนะก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าสูตรมันหลุดขึ้นข้างบน นะครับ <coughs> อ่ะ วันนี้ได้เลขตัวไหนนะฮะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกันเดี๋ยวมาขีดเส้นก่อนนะสมาชิกนะขีดเส้นกันก่อน อะไรนะเขาเรียก ไม้บรรทัดดูไม้บรรทัด ไม้บรรทัดโอ้โห เอาสักรุ่นหักแล้วก็ยังมาทำอยู่ <laughs> เอามา ก็ไม่เป็นไรนะสมาชิกนะขอให้ เขาเรียกอะไรล่ะให้สูตรมันเข้านะครับ ไม้บรรทัดมันลอยถ้วยมันก็ช่างมัน <laughs> วันนี้รู้สึกร้อนไหมสมาชิกนะ อันนี้ผม มือผมนะเป็นเหงื่อออกเลยเห็นไหมสมาชิกดูดีๆฮะ เหงื่อออก มือเลย อบอ้าวร้อน ไม่รู้พายุจะเข้าหรือเปล่า ครับ <coughs> อ่ะ วันนี้ได้เลขตัวไหนอันนี้ของงวดที่แล้วนะฮะ อันนี้ของงวดนี้นะครับ หลักสิบมาดูหลักสิบก่อนนะหลักสิบ ที่ทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลข3ตัวหน้าครั้งที่1นี่3ครั้งแล้วตลับไปบวกเลข5คงที่ครับบวกกันดูตามที่ผมขีดดูนะฮะสมาชิกนะจะได้เหมือนผมคำนวณหรือเปล่างวดนี้หลักสิบ ล่างนะฮะได้9ตัวแรก9บวกเพิ่มไปอีก2แต้มก็ได้เลข1งวดนี้หลักสิบล่างได้9กับ1นะครับ อ่ะ หลักหน่วยล่างนะครับ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง นะครับมาบวกหลัก ไม่ใช่เลยนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักหมื่นอีก4ครั้งนะสมาชิกนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัว ท้ายครั้งที่1นี้2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งได้ตลับไปบวกเลข3คงที่นะสมาชิกนะ งวดนี้ก็จะได้เลข0ลงท้ายด้วยเลข0นะฮะ0บวกเพิ่มเป็น1แต้มก็ได้เลข1นะฮะวันนี้อ่ะสูตรนะครับชนกันที่เลข1ทั้งสองสูตรเลยฮะเดี๋ยวไปจับ นะครับเป็นคู่ชุดให้ก็จะได้4คู่ชุดนะฮะอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่อันนี้ของงวดที่แล้ว นะครับอย่าลืมนะครับงวดที่แล้วนี่หลุดขึ้นข้างบนนะฮะ6 7นะครับเอาแล้วก็มา3ตัวเลย8 6 7 <laughs> ข้างบน นะครับ สมาชิก แคปไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะ <coughs> โอ้ร้อน นะสมาชิกนะ เดี๋ยวเปิดพัดลมเดี๋ยวก็มันก็จะมีเป็นเสียงเข้ามารบกวนอีกนะสมาชิกนะ <coughs> ก็ทนเอาหน่อยอัดคลิปนะ อ่ะ งวดนี้นะหลักสิบ ได้9กับ1นะฮะ หลักหน่วยได้0กับ1นะสมาชิกนะอ่ะ มันจะ ผมว่ามันไม่น่ามาล่างนะฮะ เลขหนึ่งเนี่ย นะครับ น่าจะขึ้นบนเหมือนงวดที่แล้วนะผมว่าอันตรายฮะ เลขหนึ่งนี่ข้างบนนะครับมันไปติดสูตรงวดที่แล้วสูตรบนได้เลข ที่สูตรเดินดีได้เลข6ฮะ วันนี้ได้เลข ตัวไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงให้นะ วันนี้ก็มันติดได้เลขหนึ่งนะฮะบน ผมว่าน่าจะถ้ามาก็ขึ้นบนนะฮะ สมาชิกนะ แล้วก็พิจารณาเอานะฮะวันที่แล้วขึ้นบนเลยตรงๆวันนี้จะขึ้นบนอีกหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกจริงๆแล้วมันเป็นสูตร เลข ล่างนะฮะ อ่ะวันนี้ จับคู่ชุดดียังไม่จับคู่ชุดเลย เข้ามาจับคู่ชุดก็ได้4คู่ชุดนะฮะได้90นะ91นะครับแล้วก็10นะครับแล้วก็11นะครับได้4คู่ชุดนี้ งวดนี้ลงจริงให้เป็นงวดที่2งวดประจำวันที่1/4นะฮะ/65ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะงวดที่แล้วไปข้างบนนะสมาชิกนะอย่าลืมนะ ครับงวดนี้จะลงมาล่างหรือขึ้นบนอันนี้ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับสมาชิกถูกผิดยังไงผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ อ่ะมาต่อกันนะฮะสูตรหลักสิบ ล่าง2ตัวมา1ตัวปรับสูตรนะครับเหมือนที่ผมได้เกริ่นมาแล้วนะสมาชิกนะอ่ะงวดแรก นะครับ <coughs> สูตรได้3กับ4นะครับผลออก3 6นะฮะก็3ก็มาที่หลักสิบ ครับเดี๋ยวมีวิธีทำนะฮะ <coughs> ถูกเป็นงวดแรกนะฮะงวดที่2นะฮะสูตรได้9กับ0ผลออก9 2นะฮะ9ก็มาที่หลักสิบล่าง นะครับ2ตัวมา1ตัว นะครับงวดที่3สูตรได้3กับ4ผลออก30นะครับสมาชิกนะผลออก30 3ก็มาที่ หลักสิบล่าง นะครับ <coughs> ก็ถูกเป็นงวดที่3นะครับงวดที่4สูตรได้5กับ6นะผลออก5 5 7นะครับ5เข้ามาที่หลักสิบล่าง ก็ถูก ในงวดที่4นะงวดที่5สูตรได้0กับ1นะผลออก07นะครับ ก็วันนี้เลข0นะครับก็มาที่ หลักสิบล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่5นะ งวดที่ผ่านมานะฮะสูตรได้9กับ0ผลออก03นะ วันนี้เลข0ก็มาที่หลักสิบล่าง นะเหมือนที่ผมเกริ่นไว้นะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว นะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวแถวหน้านะสมาชิกนะเมื่อกี้สูตร ผมปรับสูตรให้มันเดินต่อก็คืองวดนี้จะได้9กับ0นะครับ ปรับให้เป็น2ตัวนะจากตัวเดียวนะครับก็ถูกเป็นงวดที่ <coughs> 6งวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะ ครับ สมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะวิธีทำนะครับ นำหลักแสน1ครั้ง นะครับมาบวกหลักสิบล่างนี่3ครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1นี่3ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2นี่1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1นี้1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข1คงที่บวกตามที่ผมขีดนะฮะบวก ขีด3ครั้งก็บวก3ครั้งขีด1ครั้งก็บวก1ครั้งนะก็ขีดมา วันนี้จะลงท้ายด้วยเลข5ตัวแรก5พอเพิ่มเป็น1ก็จะได้เลข6นะครับ วันนี้สูตรนะครับ10ล่าง2ตัวมา1ตัว5กับ6นะ วันนี้5กับ6น่าจะมาสักตัวหนึ่งเพราะเดี๋ยวผมจะลง ไล่ทยอยสูตรใหม่สูตรเก่าปรับปนกันไปนะสูตรใหม่ก็จะมีชนเด่น นะครับที่เลข6ตัวเดียว ก็มีนะฮะ เดี๋ยวผมทยอยลงให้นะสมาชิกนะก็ดูไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วย นะฝาก ติดตามช่องไว้ด้วยนะสมาชิกนะ <coughs> วันนี้สูตร10ล่าง2ตัวได้5กับ6นะครับแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วสมาชิกนะเดี๋ยวไปเติมเลย วันนี้ได้5กับ6 โอ้โหเหงื่อเต็มเลย โอ้ร้อนเลยวันนี้ ได้5กับ6แล้วสมาชิกนะ ปรับ ลงให้นะเป็นงวดที่2งวดนี้ก็งวดประจำวันที่ สูตรปรับนี้ลงให้เป็นงวดแรกเลยงวดประจำวันที่1/4/65นะครับปรับเป็น2ตัวนะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วย หลักสิบ2ตัว5กับ6งวดนี้นะครับจะมาสักตัวไหมหรือขนาดปรับเป็น2ตัวแล้วหรือจะหลุดอีกหลุดอีกก็ทิ้งนะสมาชิกนะ สูตรก็มีเยอะแยะ นะครับถูกผิดยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยสมาชิก แคปไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะ สองตัวนี้ก็สองสูตรนี้ก็ไม่ชนกันอยู่แล้วมันต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดนะครับสองสูตรนี้ นะครับสูตรจับคู่แล้วก็สูตร10ล่างนะครับหรือจะหลุดทั้งสองสูตรเลยอันนี้ก็ ฝากพิจารณาในตัวของสมาชิกด้วยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย นะครับ พรุ่งนี้นะครับตามความเรียกร้องนะพรุ่งนี้นะสูตร ที่ <coughs> สมาชิกตามมาจากหน้าเฟซนะให้ลงสูตรงวดที่แล้วได้เด่น6ตัวเดียวนะ ครับลงให้จริง3งวดแล้วเลขเด่นตัวเดียวนะ มาทั้ง3งวดเลยนะสมาชิกนะ เดี๋ยวงวดพรุ่งนี้เดี๋ยวผมลงให้ นะครับเด่นบนตัวเดียวนะงวดที่แล้วได้เลข6นะครับผมเด่นไปที่ก็มีเลข6ที่1156กับ186อ๋อถ้าเป็น ทำไมไม่เป็น186จะได้โต๊ดมั่ง <laughs> นะมันออก867นะเลข1เปลี่ยนเป็นเลข7เปลี่ยนเป็นเลข1ก็คงจะดีนะงวดที่ผ่านมาครับถือว่าก็ยังเข้านะฮะสูตรเด่นวิ่งตัวเดียวบนนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ